ตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุชาวมาเลเซียที่บุกเดี่ยวชิงทองรูปพรรณ138 บาทจากร้านทองที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อ 2 วันก่อนนั้นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะหลังจากที่ตำรวจนั้นจับกุมตัวได้เมื่อวานนี้ที่สายใต้ใหม่กรุงเทพพร้อมกับของกลางทองรูปพรรณทั้งหมดที่ได้มีการขโมยมาค่ะ ตำรวจควบคุมตัวนายยีบุญลงสัญชาติมาเลเซียมายังห้างทองไทยอุดม2ริมถนนมนตรี1อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ก่อเหตุบุกชิงทองรูปพรรณ69 เส้นน้ำหนักรวม138 บาทเมื่อ 2 วันก่อนหลังก่อเหตุนายยีบุญลงได้หลบหนีแล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยตามจับกุมตัวได้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ใหม่กรุงเทพเมื่อวานนี้พร้อมกับของกลางทองรูปพรรณครบตามจำนวนและอาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มม. 1 กระบอกพร้อมกับเครื่องกระสุนอีก 50 นัด โดยจุดแรกตำรวจได้นำตัวนายยีบุญลงเนี่ยไปชี้จุดจอดรถจักรยานยนต์หน้าร้านข้าวขาหมูที่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ 30 เมตรจากนั้นจึงเดินทางไปทำแผนภายในห้างทองที่เกิดเหตุโดยให้มีการแสดงท่าทีพฤติการเข้าไปชิงทองจากถาดโชว์ทองในตู้โชว์ก่อนที่จะนำตัวไปยังจุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์กับเปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ 350 เมตร และจุดสุดท้ายที่ทำแผนก็เป็นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่ที่นายยีบุญลงไปซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถทัวร์โดยสารไปกรุงเทพ ซึ่งระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพนั้นนายยีบุญลงเนี่ยไม่มีท่าทีสะทกสะท้านนะคะ แล้วก็ชี้จุดต่างๆได้อย่างคล่องแคล่ว ขณะที่เจ้า ของห้างทองไทยอุดม2ซึ่งอยู่ริมถนนมนตรี1เขตเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้ขอบคุณตำรวจทุกหน่วยงานโดยเฉพาะตำรวจสถานีภูธรหาดใหญ่ที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็วและประสานข้อมูลกับตำรวจสืบสวนชุดต่างๆจนสามารถติดตามจับกุมนายยีบุญลงชาวมาเลเซียผู้ก่อเหตุชิงทองมาดำเนินคดีได้ในที่สุดค่ะ